เราไปเรียนหนังสือเราเข้าใจเอาเราะผู้ชายที่จะต้องปกปิดคือสะดือถึงหัวเข่า สะดือถึงหัวเข่าแล้วมันก็มีคำถามว่าอาจารย์ละหมาดก็นุ่งสโรงอย่างเดียว นุ่งสโรงใช่ไหมล่ะมันก็ปิดเลยหัวเข่าอยู่แล้ว ไม่มีผ้าขาวม้าพาดไม่มีสารบัญพาดยืนละหมาดตัวแดงๆละหมาดเนี่ยหมวกก็ไม่ใส่ซ้อไหม มันแทบจะตอบไม่ถนัดปากเท่าไหร่ว่าซ้อก็อธิบายให้ฟังแล้วว่า ดาดากากาเขาสอนไว้คนประธานน่ะเสื้อยืดเนี่ยยังไม่ใส่ออกข้างนอกเลยเจอมนุษย์ไอ้นี่เข้าเฝ้าอัลลอฮ์เนี่ยยืนถอดเสื้อตัวแดงน่ะนะถ้าเอาตามฟิกผมก็เรียนฟิกมาเอาตามกฎหมายน่ะซ้อละหมาดแต่ไม่ซ้อเรื่องมารยาท ผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆ ท่านไปพบผอ.ที่โรงเรียนท่านลองถอดเสื้อเดินไปหาผอ.ที่ยามมันให้เข้าโรงเรียนป่ะล่ะนี่ยังไม่ได้พบนายกนะพบผอ.ที่โรงเรียนนะยามยังไม่เข้าเลยเพราะเขียนว่าแต่งกายสุภาพไอ้นี่เข้าเฝ้าอัลลอฮ์น่ะผู้สร้างมนุษย์สร้างโลกนะยืนถอดเสื้ออัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ขอเหอะ